สวัสดีค่ะนี่นะคะก็พบกับไออีกเช่นเคยวันนี้นะคะน้องไอก็จะพาทุกคนเนี่ยมาเล่นเกม PKXD นั่นเองแต่ก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะไปรับชมนะคะก็อย่าลืม กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้น้องไอด้วยนะปะนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะตอนนี้นะคะน้องไอก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะเป็นไงทุกคนสบายกันบ้างหรือเปล่าส่วนน้องไอเนี่ยสบายดีนะคะ แต่ช่วงนี้ก็จะไปเรียนก็จะอาจจะลงน้อยหน่อยนะ นี่นะคะก็จะเป็นเกม PKXD นะคะตอนนี้เขาอัปเดตใหม่แล้วนะตอนนั้นน้องไอพาทุกคนไปดูนะคะว่าเขาอัปเกรดเป็นเกี่ยวกับฮาโลวีนใช่ไหมแต่ตอนนี้เป็นเกี่ยวกับคุโรมิอะไรอย่างนี้นะคะก็จะประมาณนี้นะ ไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ตอนนี้ค่ะก็กำลังเข้าแมปอยู่ ชึบ รอแป๊บนึงนะคะ ถ้าใครอยากเล่นเนี่ยก็โหลดมาเล่นกันได้นะพอเราเข้ามาปุ๊บเขาก็จะให้เงินเรานะคะ500บางวันก็แล้วแต่นะคะว่าเขาจะให้เท่าไหร่ นี่ เข้ามาแล้ว เดี๋ยวน้องไอขอดูก่อนนะว่ามีอะไรให้ดูบ้าง อันนี้ค่ะก็จะเป็นคลิปนะเกี่ยวกับ YouTube ก็จะเป็นนาฬิกานะ เดี๋ยวน้องไอขอแต่งตัวก่อนนะน้องไอคิดว่าน้องไอเนี่ยแต่งตัวไม่เข้าเลยนะ นี่เป็นไงล่ะคะตอนนี้นะคะน้องไอก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะสวยไหม ไปกันเลย เดี๋ยวน้องไอนะคะก็จะพาทุกคนไปลุยเมืองกัน ไปฝั่งของเล่นกันบ้างดีกว่าค่ะ นี่ น้องไอเพิ่งซื้อท่ามานะคะ อันนี้เป็นท่าหัวเราะ นี่ ได้รับเงิน300 บาท ไปกันโอ้มีอะไรให้เล่นเนี่ย น่าสนุกจัง เดี๋ยวน้องไอก็จะพาทุกคนไปเล่นอันนี้กันด้วยนะ เดี๋ยวน้องไอขอดูพวกตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวน้องไอจะพาทุกคนไปดูตรงพวกนี้ก่อนนะคะว่ามันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ดูตรงพวกเมืองก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยไปเล่นของเล่นที่เขามีให้กันนะคะ ไป เฮ้ย มีชิงช้าสวรรค์ด้วยค่ะทุกคน ไปเดี๋ยวน้องไอก็จะพาทุกคนเนี่ยไปเล่นชิงช้าสวรรค์กันนะ ว้าว นี่ขึ้นมาแล้วว้าว สนุกสุดๆไปเลย นี่ โอ้โห ก้อนเมฆยังเป็นรูปคุโรมิอะค่ะทุกคน โอเคน้องไอขอลงก่อนนะ สนุกมากเลยนะคะทุกคน นี่ ชึบ ว้าวเฮ้ยทุกคนดูตรงนั้นสิ มีบ้านคุโรมิด้วยอ่ะเนี่ย นี่นะคะที่น้องไอวงให้ดูอ่ะ นี่ก็จะเป็นบ้านคุโรมินะคะ ว้าวสวยสุดๆไปเลยป่ะงั้นเดี๋ยวเรารีบเข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะ อันนี้ค่ะเขาก็บอกว่าสามารถซื้อบ้านได้นะ ไปเข้าแล้ว ชึบโอ้ ในบ้านนี้เหมือนมีให้ปรุงยาด้วยนะคะทุกคนดูนี่สิ ว้าว นี่ทุกคนดูสิน้องไอเข้าไปอยู่ในหม้อแล้วนะ หม้อปรุงยา ข้างหลังนะคะก็จะเป็นวัตถุดิบที่เราจะให้ปรุงยานะ ชึบ เอานี้กับนี้ เอาน้ำยาสีม่วงกับค้างคาว แล้วเขาก็ให้เราคนด้วยนะ ชึบ ว้าวมาลุ้นกันว่าจะได้ออกมาเป็นน้ำยาอะไรนะ ชึบ นี่ได้แล้วนะคะทุกคน ก็จะเป็นน้ำยาแบบนี้เลยนะลองกิน เอ้า น้องไอกินแล้วก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยนะคะทุกคน เหมือนว่าน้ำยานี้จะใช้ไม่ได้ผลลองใช้สีชมพูบ้าง สีชมพูกับค้างคาวผสมกัน จะได้ออกมาเป็นอะไรก็ต้องมาลุ้นกันนะคะทุกคน ไปผสมมาอีกรอบ อ้าวขึ้นมาได้ไม่ได้ ชิบโอเคขึ้นได้แล้ว ทุกคนเห็นอะไรไหมว่ากี้น้องไอเข้าไปอยู่ในหม้อเลยนะคะ นี่คน ว้าว ชึบ นี่ ได้เรียบร้อยนะคะทุกคนมาดูกันถ้ากินแล้วจะออกมาเป็นตัวอะไร ทุกคนดูนี่สิน้องไอนะคะกินแล้วได้ออกมาเป็นค้างคาวนะ นี่ เป็นค้างคาวฝูงใหญ่มากเลยนะคะทุกคน นี่ เป็นไงล่ะ ชึบกระโดดลงมาก่อน เดี๋ยวนายขอออกจากบ้านก่อนนะ โอเค เอาใหม่ชึบ โอเคออกมาแล้วนะคะพอน้องไอซ์ออกมามันก็ยังเป็นอยู่นะ โอเค เดี๋ยวนายขอเป็นแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวน้องไอนะคะก็จะพาทุกคนไปเล่นอันเกมนี้กัน ก็เป็นเกมให้เราแต่งเสื้อผ้านะคะก็คือให้เราแต่งตัวให้เข้ากับเทศกาลอะไรอย่างนี้นะคะ ชึบเข้าเลย มาดูกันว่าจะสนุกขนาดไหน ตอนนี้ค่ะน้องไอก็เข้ามาแล้วนะ ต้องรอข้างบนหัวนะคะ รอให้เขานับถอยหลัง โอเคนะถอยหลังเสร็จแล้วป่านนั้นเดี๋ยวเราไป ทำตัวเดี๋ยวอย่างแรกนะคะน้องไอก็ต้องไปเปลี่ยนสีตัวก่อนจากสีเทาก็ต้องให้เป็นสีขาวเลยนะ แล้วก็นี้ค่ะก็จะเป็นท่าทางเหรอ ท่าทางน้อยขอเอาเป็น อันนี้ก็แล้วกัน นี่ค่ะเราก็จะได้เดินแบบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไป อันนี้ค่ะก็จะเป็นห้องทำผมนะ เดี๋ยวน้องไอขอไปห้องเทศกาลก่อนนะนี่ไง ถ้าเทศกาลนะคะมันก็จะมีผมแล้วก็มีทุกอย่างในนี้เลยนะคะที่เกี่ยวกับเทศกาล ว้าย ใส่กระโปรงนี่ได้กระโปรงมาแล้ว ตอนนี้ค่ะน้อยก็ได้กระโปรงกับผมมาแล้วนะ ต่อไปไปเอารองเท้ากัน อันนี้ค่ะก็จะเป็นรองเท้า แล้วก็หน้าตานะเป็นไงสวยไหมล่ะต่อไปนะคะก็เหลือเสื้อนี่ได้เสื้อแล้ว น้อยดูสวยขึ้นมาเลยนะ ต่อไปหน่อยนะคะก็จะไปใส่หมวกนะ นี่ทุกคนว่าสวยไหมฝากคอมเมนต์มาบอกน้องไอกันด้วยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องมารอเวลานะคะเพื่อเราจะไปดูว่ามีใครโหวตเราเปล่า นี่ ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาโหวตเรียบร้อยแล้วนะถ้าเราอยากโหวตใครเนี่ยให้กดตรงรูปดาวข้างบนหัวของเขาได้เลยนะคะ นี่ก็จะมีอักษรชี้นะว่า อยากเลือกใคร นี่นะคะน้องไอก็เลือกเป็นผู้ชายคนนี้นะ เพราะคนอื่นแต่งตัวเหมือนน้องไอกันหมดเลยนะ ชึบนี่ น้องไอก็ทำท่าทางด้วยนะ มาดูกันว่าน้องไอจะได้ไหม อ้าวทุกคนดูนี่สิทำไมน้องไอได้ศูนย์เนี่ย โอ้โหสรุปผู้ชายคนนั้นชนะนะคะได้ทั้ง3แน่ น้องไอได้แค่ศูนย์เองอะ ยังไม่ได้ครึ่งของเขากันเลย อ่ะนั้นก็สำหรับวันนี้ค่ะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแต่ก่อนที่จะไปไหนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้น้องไอด้วยนะคะบุยบุย
Come on over if you wanna have a good time. No more.